สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับ วันนี้เป็นสรุปข่าวการศึกษาครับกับผมกิติพันธ์นักมงคลและคุณภาฝันปิ่นทอง
ค่ะและเนื่องในวโรกาสการเฉลิมฉลองพระชันษาหนึ่งร้อยปีของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในวันที่สามตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งถือเป็นวาระมหามงคลอันสำคัญยิ่งและถือว่าเป็นครั้งแรกหนึ่งเดียวที่สมเด็จพระญาณสังวรทรงเจริญพระชนมายุถึงหนึ่งร้อยปี ที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยสวนโมกกรุงเทพในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการจัดนิทรรศการสะพานศิลป์สู่ถิ่นนิพพานและจะจัดแสดงไปเรื่อยจนถึงวันที่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลองพระชันษาหนึ่งร้อยปีในวันคล้ายวันประสูติในวันที่สามตุลาคมนี้และถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเฉลิมฉลองการก่อตั้งโครงการเผยแผ่ธรรมะภาคภาษาอังกฤษครบรอบปีและในโอกาสนี้นะคะสะพานศิลป์ถูสู่ถิ่นนิพพานก็ถือเป็นโครงการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะแฝงธรรมแก่สาธารณชนริเริ่มขึ้นโดยเพื่อนธรรมภาคีชาวต่างประเทศซึ่งได้เข้าร่วมกิจกรรมภาคภาษาอังกฤษที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยกับศิลปินชาวอเมริกันผู้ได้รับทุนฟูลไบรท์นะคะจากมูลนิธิการศึกษาไทยอเมริกันเพื่อมาทำโครงการศึกษาวิจัยด้านศิลปะในประเทศไทยค่ะ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมชมนิทรรศการสะพานศิลป์สู่ถิ่นนิพพานภายในงานก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาจนถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะ
ต่อกันที่สำนักงานกศนนะครับก็ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเป็นมหกรรมกีฬากศนเกมนะครับหรือว่านาคาเกมที่จังหวัดหนองคาย นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศนเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬากศนเกมครั้งที่สามครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้บุคลากรกศน
ซึ่งกันและกัน และก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน การนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติก็จะประสบความสำเร็จถ้าหากขอขอบพระคุณท่านสสพงษ์พันธ์สุนทรชัย
มีความสนใจในกีฬาการออกกำลังกายที่จะช่วยให้พัฒนาการของร่างกายมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรักสามัคคีในหมู่คณะอันจะส่งผลให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด
ท่านรองผู้ว่าราชการ ท่านนายกอบจ และ ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ
สำหรับการจัดงานมหกรรมกศนเกมในครั้งนี้จัดขึ้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดหนองคายได้รับความร่วมมือจากจังหวัดหนองคายองค์การบริหารจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายอำนวยความสะดวกในการแข่งขัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเตรียมแก้ไขปัญหาครูที่กระจุกตัวอยู่ในโรงเรียนใหญ่นะคะซึ่งส่งผลต่อโรงเรียนขนาดเล็กที่ขาดแคลนครูพร้อมมอบหมายให้กคอสนะคะระดมข้อมูลปรับแก้เกณฑ์โยกย้ายครูให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้กระทบต่อคุณภาพการเรียนการสอนทั้งระบบ ภายหลังจากการประชุมสัมมนาคณะอนุกรรมการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรืออกคส ในเขตพื้นที่การศึกษาและอกคสส่วนราชการนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายที่จะเร่งแก้ปัญหาครูกระจุกตัวอยู่ในโรงเรียนขนาดใหญ่จนทำให้โรงเรียนขนาดเล็กอยู่ในภาวะขาดแคลนครูถึงขั้นวิกฤตโดยเฉพาะครูในวิชาหลักได้แก่คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษขณะเดียวกันครูที่มีอยู่ส่วนใหญ่ก็สอนไม่ตรงกับวุฒิการศึกษาที่จบมาดังนั้นจึงต้องการให้มีการเกลี่ยครูจากโรงเรียนที่มีครูเกินไปสู่โรงเรียนที่ขาดแคลนครูด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าอย่างไรก็ตามหลักเกณฑ์การโยกย้ายของกคสในปัจจุบันยังไม่เปิดช่องให้กระทรวงศึกษาธิการเข้าไปบริหารงานจัดการบุคลากรครูได้อย่างเต็มที่เนื่องจากหลักเกณฑ์การโยกย้ายนั้นได้มีรายละเอียดต่างๆมากพอสมควรเช่นการโยกย้ายจะต้องเป็นไปตามความสมัครใจของครูซึ่งตามข้อเท็จจริงแล้วครูที่อยู่โรงเรียนขนาดใหญ่ย่อมไม่มีใครสมัครใจย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นหรือหลักเกณฑ์การโยกย้ายให้ครูกับภูมิลำเนานั้นบางครั้งเป็นการส่งครูกับภูมิลำเนาจริงแต่ไม่ได้พิจารณาว่าครูคนนั้นได้กลับไปสอนตรงตามวิชาเอกหรือไม่จึงเท่ากับเป็นการซ้ำเติมปัญหาการขาดแคลนครูอย่างเห็นได้ชัดขณะเดียวกันยังเกิดเป็นปัญหาการกระจุกตัวของครูในโรงเรียนใหญ่และทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายครูจากโรงเรียนเล็กมาสู่โรงเรียนใหญ่อย่างต่อเนื่องจนในที่สุดจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนในวิชาต่างๆทั้งระบบดังนั้นจึงได้มอบหมายให้อกคสเขตพื้นที่ไปรวบรวมปัญหาทั้งหมดว่ามีหลักเกณฑ์ใดบ้างที่ติดขัดไม่สามารถกระจายครูได้อย่างทั่วถึงเพื่อให้กคสปรับแก้หลักเกณฑ์ดังกล่าวต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในการเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของสมาคมหนังสือพิมพ์ภูมิภาคแห่งประเทศไทย พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อการศึกษาไทยกับความพร้อมการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวในการบรรยายว่าการศึกษานั้นมีผู้คนจำนวนมากเห็นว่าการก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี นั้นมีความจำเป็นต้องให้คนไทยได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนให้มากขึ้นแต่ตนมีความเห็นว่าแม้เราจะไม่จะไม่เข้าสู่ เอ อี ซี แต่คนไทยก็จำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนาทางด้านภาษาอังกฤษเพราะที่ผ่านมาเราใช้ภาษาอังกฤษได้ไม่ดีซึ่งจากผลการประเมินการจัดอันดับโดย เอ็ม ไอ เอ็ม ดี พบว่าในปีคศ สองพันสิบสาม การศึกษาไทยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบเอ็ด จาก หกสิบ ประเทศ และผลจากการประเมินการสอบพิซซ่าทั้งทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และการอ่านในปีคศ สองพันเก้า พบว่าเด็กไทยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบ จาก หกสิบห้า ประเทศ ซึ่งถือเป็นลำดับท้ายๆ ในขณะเดียวกันภาษาอาเซียนอื่นๆที่ประชาชนหลายประเทศอาเซียนใช้ติดต่อสื่อสารเป็นจำนวนมากก็คือภาษาจีนก็ถือว่ามีความจำเป็นที่เราต้องเร่งพัฒนาเพราะเราต้องคบกับประเทศจีนซึ่งถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของโลกหรือภาษามลายูที่มีจำนวนผู้ใช้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนในภูมิภาคนี้ก็ควรได้รับการส่งเสริมให้มีคนเรียนมากขึ้นขณะที่ภาษาอาเซียนอื่นๆแม้จะไม่ได้ใช้มากนักเช่นภาษาเวียดนามพม่ากัมพูชาแม้จะไม่มีคนเรียนภาษาเหล่านี้อย่างจริงจังมากนักแต่ก็ควรได้รับการส่งเสริมมากขึ้นเพราะเป็นความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องติดต่อค้าขายหรือมีความสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน ดังนั้นการศึกษาจึงถือว่ามีความจำเป็นที่จะช่วยทำอย่างไรให้คนไทยมีความรู้ความเข้าใจได้ศึกษาถึงวัฒนธรรมประเพณีความคิดทัศนคติของผู้คนในประเทศอาเซียนแม้ว่าเราจะเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านมาบ้างแล้วก็ตามแต่การเรียนรู้อย่างลึกซึ้งในเรื่องของประเทศในอาเซียนก็จำเป็นเพราะที่ผ่านมาเรายังขาดแคลนในเรื่องนี้เป็นอย่างมากแม้จะมีการศึกษาทางด้านไทยศึกษาบ้างแล้วก็ตามแต่ในความเป็นจริงหลายเรื่องก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ผู้คนในอีกประเทศหนึ่งอาจไม่ชอบแต่เราก็ควรจะเรียนรู้เพื่อเข้าใจกันหรือมุมมองของนักคิดนักประวัติศาสตร์ของประเทศอื่นๆที่มีต่อประเทศไทยเป็นอย่างไรประเด็นเหล่านี้การศึกษาถือว่ามีส่วนสำคัญที่ต้องเข้ามาช่วย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมสัมมนาอกคสเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดภาคใต้นะครับที่โรงแรมหันษา เจ บี หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับก็รับฟังความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆนะครับซึ่งนำมาถึงในเรื่องของการพัฒนาบทบาทหน้าที่การทำงานของอกคสครับให้เขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศนะครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการประชุมสัมมนาอกคสเขตพื้นที่การศึกษาภาคใต้ว่าอกคสเขตพื้นที่การศึกษาคือกลไกสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการให้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นดังนั้นในที่ประชุมครั้งนี้จึงได้เสนอแนะพร้อมทั้งตั้งโจทย์ให้อกคสเขตพื้นที่การศึกษาช่วยกันขบคิดว่าจะทำอย่างไรให้การบริหารบุคคลไม่ว่าจะเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถเชื่อมโยงกับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาตลอดจนสอดคล้องกับคุณภาพการศึกษาของทั้งประเทศนะครับรวมถึงการแต่งตั้งโยกย้ายครูจำเป็นจะต้องคำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาด้วยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนครูหรือแม้กระทั่งการขาดแคลนครูนะครับที่สอนตรงกับสาขาที่จบมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่านอกจากนี้อกคสเขตพื้นที่ยังจำเป็นต้องมีการวางระบบข้อมูลการติดตามประเมินผลรวมทั้งการแต่งตั้งโยกย้ายตลอดจนชี้แจงบทบาทหน้าที่การทำงานของอกคสเขตพื้นที่นะครับให้กรรมการเขตพื้นที่รวมถึงประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบเพื่อเชื่อมโยงการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและได้มาตรฐานเดียวกัน ทั้งนี้สำหรับการประชุมสัมมนาดังกล่าวมีประชุมหารือครบทุกภาคแล้วนะครับแล้วก็จะมีการประมวลผลและนำไปสู่การปรับบทบาทการทำงานของอกคสเขตพื้นที่จากทั่วประเทศให้มีมาตรฐานเดียวกันโดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางก็คือคุณภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้นซึ่งก็เป็นตัวชี้วัดคือผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน ในเวลาต่อมาภายหลังจากการเป็นประธานการประชุมสัมมนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับก็ได้เดินทางไปยังโรงเรียนวัดเทพชุมนุมตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อติดตามการทำงานในโครงการรักการอ่านและการใช้แท็บเล็ตเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของผู้เรียนขณะเดียวกันก็ยังได้รับฟังปัญหาและความต้องการของครูอาจารย์ในพื้นที่อีกด้วยครับ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้เปิดศูนย์อาเซียนศึกษาครับของภาคเหนือนะครับภายใต้โครงการเพิ่มขีดความสามารถของสตรีนะครับทางด้านภาษาสู่ เอ อี ซี หรือว่า Modern Women ครับ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังเป็นประธานเปิดศูนย์อาเซียนศึกษาภาคเหนือว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยเราจะเข้าสู่อาเซียนโดยมีอีกสิบประเทศสมาชิกที่ร่วมกันจัดตั้งประชาคมอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ซึ่งเป็นกลุ่มเศรษฐกิจภูมิภาคขนาดใหญ่ดังนั้นการเปิดศูนย์อาเซียนที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้จะเป็นศูนย์บูรณาการในการเพิ่มสมรรถนะและความสามารถของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนเน้นให้ความรู้ในสี่เรื่องหลักครับก็คือ หนึ่ง เสาหลักเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม สอง เรื่องภาษา สาม เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที และ สี่ เรื่องของอาชีพ ด้านนายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยกล่าวว่าตามที่กระทรวงศึกษาธิการมอบหมายให้สำนักงานกศน.จัดทำหลักสูตรด้านภาษาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับประชาชนทั่วประเทศรวมถึงการบูรณาการงานด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาพลเมืองของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีนะครับสำนักงานกศน.จึงได้จัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษานำร่อง ยี่สิบหก ศูนย์ทั่วประเทศขึ้นครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ถึงภาษาให้กับประชาชนนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ขณะนี้สำนักงานกศน.ก็ได้ดำเนินการเปิดศูนย์อาเซียนศึกษาไปแล้วจำนวน สี่ ภาคก็คือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและในครั้งนี้ได้ดำเนินการเปิดศูนย์อาเซียนศึกษาภาคเหนือที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียนเป็นศูนย์ที่ทำหน้าที่ในการสอนภาษาต่างๆที่จะเป็นต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารกันนะครับทั้งภาษาสากลและก็ภาษาเพื่อนบ้านอีกด้วย
กระทรวงศึกษาธิการเตรียมนำร่องการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่โดยเริ่มต้นที่ครูสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษในสี่ช่วงชั้นนะคะหวังลดปัญหานักเรียนโรงเรียนกวดวิชา ที่โรงแรมริชมอนด์จังหวัดนนทบุรีได้มีการประชุมปฏิบัติการพัฒนาระบบการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่และความก้าวหน้าในวิชาชีพครูข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาทั้งนี้ที่ประชุมได้เสนอแนวทางการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งจะมุ่งเน้นการประเมินสมรรถนะหรือ ที พี เค Model โดยพิจารณาจากสมรรถนะทางวิชาการรวมทั้งสมรรถนะทางด้านการเรียนการสอนที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนด้วยการนำผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาทั้งคะแนนแบบทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอ เน็ต และการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนหรือ เอ็น ที มาเป็นตัวชี้วัดการสอนของครู ด้านนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการพัฒนาระบบวิทยาฐานะแนวใหม่นี้ต้องการให้เป็นเรื่องของวิทยาฐานะไม่ใช่แค่เพื่อความก้าวหน้าและขวัญกำลังใจของครูเท่านั้นแต่จำเป็นต้องเชื่อมโยงกับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโดยภาพรวม ส่วนข้อห่วงใยของที่ประชุมซึ่งมีข้อห่วงใยว่าอาจจะทำให้เกิดการกวดวิชามากขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วการเรียนการสอนต้องเชื่อมโยงกับหลักสูตรดังนั้นจึงเชื่อมั่นว่าจะช่วยลดปัญหานักเรียนกวดวิชาไปได้โดยอัตโนมัติเนื่องจากครูสอนในห้องเรียนให้ดีมีประสิทธิภาพ ส่วนทางด้านดรชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าสำหรับหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะเดิมนั้นจะยังไม่มีการยกเลิกแต่ในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงจะนำร่องการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ในการสอนสาย สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีความพร้อมได้แก่กลุ่มวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โดยจะเริ่มในช่วงชั้นที่มีเครื่องมืออยู่แล้ว คือชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และหลังจากนั้นก็จะจัดทำเครื่องวัดและประเมินผลให้ครบทุกกลุ่มสาระและทุกระดับชั้น เพื่อให้สามารถใช้ประเมินแนวใหม่ได้ทั้งหมด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เป็นประธานในพิธีปิดค่ายสร้างดาวเด่นเป็นคนดีซึ่งจัดขึ้นโดยอำเภอถลางนะคะร่วมกับเทศบาลศรีสุนทรและองค์การบริหารส่วนตำบลสาคู นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมในพิธีปิดกิจกรรมค่ายสร้างดาวเด่นเป็นคนดีณบริเวณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางสำหรับค่ายสร้างดาวเด่นเป็นคนดีนี้นะคะถือเป็นค่ายที่นำผู้เสพยามาบำบัดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมซึ่งจะมีการสุ่มตรวจปัสสาวะกลุ่มเสี่ยงเมื่อตรวจพิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่าผู้นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงก็จะให้ผู้ถูกตรวจปัสสาวะเลิกเสพยาหรือเลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาและเข้าค่ายสร้างดาวเด่นเป็นคนดี นอกจากเรื่องของยาเสพติดแล้วนะคะก็ยังมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทในกลุ่มเยาวชนที่ต้องเข้ารับการบำบัดด้านความรุนแรงส่วนผู้ปกครองนั้นควรติดตามดูพฤติกรรมของลูกหลานตนเองอย่างใกล้ชิดให้ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางไปเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมจังหวัดภูเก็ตเทิดไท้องค์ราชินี แปดสิบเอ็ด พรรษารวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดณบริเวณสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตโดยภายในงานจะมีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้มีผลงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่นและกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียนโรงเรียนต่างๆจากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวนำการแสดงตนเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษานักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
สำนักงานกศน.จังหวัดปทุมธานีครับได้จัดงานมหกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนะครับซึ่งเน้นในเรื่องของการศึกษาอาชีพและก็การมีงานทำครับเพื่อประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานและนโยบาย นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดงานมหกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานตามนโยบายพร้อมมอบโล่และเกียรติบัตรให้แก่ผู้อำนวยการสถานศึกษาครูกศน.ในจังหวัดปทุมธานีที่ได้รับรางวัลบ้านหนังสืออัจฉริยะระดับอำเภอศูนย์ฝึกอาชีพดีเด่นระดับอำเภอนะครับสถานศึกษาที่นำเสนอกศน.อินเตอร์และครูกศน.ที่รับสมัครนักศึกษาโครงการเทียบระดับจบม หก ภายใน แปด เดือนที่บรรลุเป้าหมายจำนวน ห้าสิบหก รายโดยมีชัยนายชัยยศอิ่มสุวรรณนะครับรองเลขาธิการกศน.ผู้อำนวยการและครูกศน.เข้าร่วมเป็นเกียรติในงานครับ ภายในงานนะครับก็มีการจัดกิจกรรมการแสดงโชว์ความสามารถของเด็กนักเรียน นักศึกษาที่จะชนะการประกวดสุดยอดกศนระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงแหล่ลิเก หรือแม้แต่การสาธิตการเพ้นเล็บ การทำกาแฟโบราณ ด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโล่เกียรติบัตรว่าการที่ได้รับรางวัลนี้สถานศึกษาจะต้องมุ่งให้ความรู้แก่นักศึกษา ตลอดจนประชาชนเพื่อให้สามารถสร้างอาชีพ สร้างชุมชน ให้มีความแข็งแกร่ง มีรายได้นะครับ แล้วก็ความสำเร็จของการนำนโยบายของสำนักงานกศนไปสู่การปฏิบัติที่เห็นผลได้อย่างแท้จริง อย่างเช่น โครงการยกระดับการ English Program หรือแม้แต่โครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะ ซึ่งตอนนี้ก็มีจำนวนถึง สองร้อยสิบเจ็ด แห่ง เลขาธิการกศนนะครับก็ได้เป็นประธานเปิดศูนย์บรรณารักษ์นะครับรวมถึงมอบห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับติดตามได้จากคุณณัฐวุฒิ บากวากดวนครับ
เลขาธิการกศนเน้นบรรณารักษ์ยุคใหม่ต้องใช้เทคโนโลยีส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตของประชาชน นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศนเป็นประธานการประชุมสัมมนาบรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมมอบโล่รางวัลแก่บรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนยอดเยี่ยมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน ยี่สิบสาม โล่ และโล่เกียรติคุณโครงการปลูกการอ่านสานปัญญา สอง เมษารักการอ่านจำนวน ห้า โล่ โดยการประชุมดังกล่าวมุ่งเน้นให้บรรณารักษ์ได้รับทราบแนวทางการดำเนินงานเพื่อพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้มีชีวิตโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาของประชาชน
แหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดของสำนักงานกศนก็คือห้องสมุดประชาชนทุกประเภทไม่ว่าจะจังหวัดอำเภอเฉลิมราชนะฮะแล้วก็ ในยุคปัจจุบันเป็นยุค ไอ ซี ที เราก็เลยมองว่าวันนี้ในห้องสมุดทุกอย่างทุกประเภทเนี่ยนะฮะจะต้องส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้ระบบ สารสนเทศนะฮะ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหรือ ไอ ซี ที ต่างๆนะครับก็อยากจะให้ บรรณารักษ์และห้องสมุดได้ทำความเข้าใจและก็ได้มีความรู้มีประสบการณ์เพื่อที่จะพัฒนาการในการให้ความรู้ทางด้าน ไอ ซี ที นะครับคำว่ายุคใหม่ของกศนเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ห้องสมุดหรือบรรณารักษ์ยังดำเนินการ จ่ายหนังสือปกติรับยืมหนังสืออยู่ปกติแต่ยุคใหม่ที่ว่านะครับยกคุณภาพการศึกษาสู่สากลเนี่ยก็คือระบบความรู้ต่างๆในยุคใหม่นะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวันนี้จึงได้กำหนดการพัฒนาบุคลากรของห้องสมุดโดยเฉพาะบรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่ห้องสมุดประชาชนทุกคนเนี่ยนะฮะให้มาเข้าสู่กระบวนการที่จะพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนหรือรูปแบบการหาความรู้ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์คือ ไอ ซี ที อยากให้ผอ.จังหวัดลงมานั่งคุย กับ บรรณารักษ์ หรือเจ้าหน้าที่ห้องสมุดหรือบุคลากรที่เกี่ยวทำงานเกี่ยวกับห้องสมุดทุกบุคลากรเนี่ยนะฮะคือทำความเข้าใจและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้มีประสบการณ์สามารถใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ไอ ซี ที เข้ามาพัฒนาส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยให้ชัดเจนกว่านี้
เลขาธิการกศนกล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันประชาชนทุกคนมีโทรศัพท์มือถือโดยดูจากจำนวนประชากรของประเทศกว่า หกสิบ ล้านคนแต่มีจำนวนการใช้โทรศัพท์มากกว่า เก้าสิบ ล้านเครื่องเป็นโจทย์สำคัญว่าจะทำอย่างไรที่จะนำเนื้อหาสาระต่างๆมาบรรจุลงในโทรศัพท์มือถือเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกตามความต้องการ
เราเองในสำนักงานกศนก็ได้ทำการเวิร์กช็อปเพื่อที่จะทำเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้ในยุคนี้นะในยุคกศนยุคใหม่ เข้าสู่ คุณภาพการศึกษาสู่สากลนะยกคุณภาพการศึกษาสู่สากลเนี่ยเพราะยุคโลกาภิวัตน์ยุค ไอ ซี ที มันมาเร็ว เปลี่ยนแปลงเร็ว ถ้าหน่วยงานไหนยังย่ำอยู่ที่เดิมโดยเฉพาะบรรณารักษ์ห้องสมุดเนี่ยยังย่ำอยู่ว่าการเบิกจ่ายหนังสือการยืมหนังสือการเช่าหนังสืออะไรเงี้ยผมว่าไม่ทันสมัยละนะผมอยากให้ห้องสมุดมีชีวิตอย่างแท้จริงอันเดิมมีก็โอเคก็ทำไปแต่อันใหม่ที่จะปรับเปลี่ยนไปเป็นระบบ ไอ ซี ที ทั้งระบบนะครับคอมพิวเตอร์ควรจะมีมากกว่าเดิมโดยเฉพาะ ETV ที่มีอยู่เนี่ยนะฮะซึ่งเรากำลังปรับเปลี่ยนมาเป็นฟรี ETV ซึ่งเป็นช่องทีวีสาธารณะซึ่งเขาจะให้กระทรวงศึกษามีหนึ่งช่องเท่านั้นนะฮะซึ่งเราเองก็ได้ขอเป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาไปเพื่อที่จะ นำความรู้ต่างๆเนื้อหาที่มีอยู่ในทีวีที่ออกไปทุกวัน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 เนี่ยทุกเรื่องเนี่ยนะไม่ใช่ออกไปแล้วก็จบออกไปแล้วก็จบแต่อยากให้เนื้อหาทุกอย่างเนี่ยกลับมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือเพราะโทรศัพท์มือถือเนี่ยวันนี้นี่นะครับคนมีหกสิบกว่าล้านคนแต่มีคนใช้โทรศัพท์มือถือถึงเก้าสิบกว่าล้านเครื่องเนี่ยนะผมถือว่าทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือผมหวังหวังว่าสิ่งนี้แหละคือเป็นสิ่งที่ผมมองว่าจะเป็นการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตในยุค ไอ ซี ที
หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะ และที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือจะชมคลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ สแลช อี ที วี นิวส์ ไทย ค่ะ
ครับวันนี้คุณพาฝันปิ่นทองผมกิติพันธ์นักมงคลพร้อมทีมข่าว ETV ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ